กองกันเอเดอยู่นี่เลย <laughs> ไปใช้บ่ได้ โรควิดโค
ศูนย์รวม
ตุ๊กหนิงก็อยู่นี่ เวฟก็อยู่นี่ โบกมือหน่อยตุ๊กหนิง ยกขาหน้าขึ้นหน่อยตุ๊กหนิง ไม่ใช่เหรอ โอ้ นึกว่าไมโล บรรยากาศเงียบดีครับ โอ้ย เย็นดี เงียบสบายสบาย การทำงาน สัมผัสวันละตัวสองตัวกันไปนี่ได้นะเนาะ นอนอากลากอยู่นี่แหละ ยกขาหน้าหน่อยเวฟ
บ่มี
อ้าว โบกมือหน่อยตุ๊กหนิง แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว